ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ป.ปลามาขายเหรียญ สวัสดี เอฟ ซี แฟนๆช่อง ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายเหรียญออก สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของ ป.ปลาอยู่ในขณะนี้ทุกๆคนทุกๆท่านฮะ ทักทายกันนิดนึงเนาะแต่ละคลิปที่ ป.ปลามาจัด อี พี มาแบ่งปันเหรียญนี้ก็จะขออนุญาตทักทายกันนิดนึงฮะเพราะว่าอย่างไงซะเราก็ได้ดูเหรียญที่ ป.ปลาจะมาแบ่งปันอยู่แล้วแล้วก็ <coughs> ฟัง ป.ปลาทักทายบรรยายกันไปแล้วก็ สายตาก็ดูสอดส่องดูว่ามีเหรียญที่คุณต้องการหรือเปล่า ประมาณนั้นเนาะวันนี้ไม่มีเหรียญเด็ดๆมาสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมมีติดมาประปรายฮะแต่ ป.ปลาก็ยังคง มาทำหน้าที่เหมือนเดิมเป็นปกติเนาะเพราะว่าเป็นช่องที่รับซื้อเหรียญเข้ามาแล้วก็จำหน่ายขายออกไป ต่อให้มีเหรียญนิดนึง ป.ปลาก็อยากจะเข้ามาทำคลิปเป็น อี พี เปิดขายของ พวกเรารับเข้ามาแล้วเนาะยังไงก็ต้องมาจำหน่ายขายออก เป็นงานอย่างหนึ่งที่ ป.ปลาเข้ามาจับแล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดฮะอืมนี่คือรายการเหรียญที่ ป.ปลาจะมาแบ่งปันฮะ อ่ะดูกันนะฮะดูกันดูกันไปช้าๆดูกันไปช้าๆแล้วก็คิดอยู่ในใจว่าอยากได้เหรียญไหนชนิดไหนราคาเท่าไหร่ปีอะไรพศอะไร ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะมีไม่มากแต่ ป.ปลาก็อยากขายฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ <coughs> ดูคลิปจบแล้วเผื่อใครจะไปทำ ธุรกิจไปทำงานทำการก็ ระวังกันนิดนึงนะฮะช่วงนี้ฝนตกเมื่อคืนบ้าน ป.ปลาตกแรงด้วยแล้วก็ทั้งคืนมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดท่านผู้ชมยังลินๆอยู่ ก็ระวังกันนิดนึงฮะขับรถขับลาก็อยู่ในความไม่ประมาท ทุกท่านปลอดภัยประมาณนั้นเนาะโอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะ วันนี้เรามาดูกันเล่นๆ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรไม่แบ่งปันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก็ยังคงเป็นเหรียญที่ท่านผู้ชมอาจจะมีแล้วสำหรับแถวบนเนี่ยฮะ ก็เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างมากฮะ ห้าร้อยกว่าล้านเหรียญอ่ะโอเคเนาะก็ไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญอะไรเพราะว่าผลิตออกมาเยอะ <coughs> เหรียญที่ผลิตเยอะเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาฮะนักสะสมก็ไม่ต้องการตามหาเล่นหาหรือว่านำไปเก็บกันสักเท่าไหร่เพราะไปทางไหนก็พบเจอประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้น ก็ยังคงเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบ หนึ่งบาทเรือหงฮะ ก็ บอกไว้ว่าจะขายห้าบาทเดี๋ยวจะขึ้นขอเป็นหกบาทบ้างอะไรบ้างปอปาก็ ยังยังไม่ทำเลยฮะก็ยังขายห้าบาทอยู่เพราะว่าหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยท่านผู้ชมนะน้องแอดมินเขาก็รับติดเข้ามาเรื่อยคนละห้าเหรียญบ้างสิบเหรียญบ้างคู่กับเหรียญหลักๆไปเหรียญนี้ฮะห้าบาทเนาะปีนี้ก็ยังคงห้าบาทกันอยู่ อ่ะเดี๋ยวล็อตใหม่ๆเข้ามาเมื่อไหร่ก่อนเนาะให้ล็อตนี้หมดไป ล็อตนี้หมดไปหรืออย่างไรดีค่อยขายหกบาทกันคลิปนี้ก็ยังห้าบาทเหมือนเดิมนะห้าบาทเหมือนเดิมใครอยากได้ไปจำหน่ายขายต่อก็ ลองลองลองบอกบอกจำนวนเหรียญมาเผื่อน้องเขามีให้นะเผื่อทางช่องของปาปามีให้ตามที่จำนวนคุณต้องการ โอเคฮะห้าบาทฮะ อืมแล้วก็ตามติดติดมาด้วยเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยห้าผลิตใช้จ่ายอยู่ในยุคสมัยของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเราอ่ะเนาะใครอยากได้ก็ ไลน์เข้ามานะฮะไลน์เข้ามา ก็ประมาณนั้นถ้าอยากได้กี่เหรียญกี่เหรียญก็พูดคุยกับน้องเขาเอาเผื่อน้องเขามีให้นะฮะ ท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทครุฑนี่คือเหรียญหนึ่งบาทครุฑ สอบถามกันมามากเหลือเกิน เมื่อไหร่ช่องป.ปลาจะประกาศรับซื้อ แบบมีขาแว่นแล้วก็ไม่มีแยกแยะราคาออกป.ปลานั้นยังไม่มีเวลาทำฮะแล้วก็รอดูทิศทางก่อนเนาะเอาไว้ไว้ว่างๆนะเดี๋ยวอีกรอยสักระยะหนึ่งเดี๋ยวป.ปลาก็อืมเข้าใจฮะว่าแฟนๆนั้น <laughs> คงจะแยกขาแว่นไว้รอแล้วล่ะนะอ่าแต่ท่านผู้ชมทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายเข้าใจนะถ้าแยกขาแว่นเมื่อไหร่เนี่ยราคาก็จะไกลกันนะฮะสูงกว่ากันนิดนึง สูงกว่ากันนิดนึง ก็สองร้อยสี่สิบแปดล้านเหรียญฮะแต่โชคดีว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสำหรับเหรียญหนึ่งบาท ครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หนึ่งบาทพญาครุฑนั่นเองโอเคเนาะอืมเป็นไงฮะผ่านไปกี่รายการแล้วเอ่ยหนึ่ง สอง สามรายการกับเหรียญหนึ่งบาท ที่ เลิกใช้จ่ายในระบบหมุนเวียนไปแล้วเนาะอืมท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญ หมุนเวียนสิบบาทสองสี่กันนิดนึงหลังจากเมื่อวานนะฮะ น้องแอดมินบอกขายไปค่อนข้างจะ เยอะเลยเมื่อวานฉะนั้นก็คลิปนี้ก็เลยไม่มีมาจัดเป็นชุดให้นะฮะทั้งรับไปเป็นชุดแบ่งปันไปเป็นเหรียญอะไรประมาณนั้นเมื่อวานน้องเขาทำงานหนักมากฮะก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญมาให้ช่องป.ปลาก็ลองดูนะฮะแล้วก็ขอบคุณไปยังบรรดา นักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญจากช่องของป.ปลาก็ยังไม่ได้ครบกันก็ใจเย็นๆนิดนึงนะใครที่ยังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปเพราะช่องป.ปลาก็ยังคงตามหาเหรียญให้ท่านอยู่ประกาศรับซื้อให้ท่านอยู่เนาะก็ประมาณนั้นบางทีน้องเขาก็ทำงานไม่ทันตอบแล้วตอบเล่าก็อาจจะไม่ครบทุกคนเพราะว่าวันหนึ่งเข้ามามากท่านผู้ชมทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายเนี่ยเข้ามาค่อนข้างมาก ก็นับว่าจากวันแรกที่ป.ปลาเปิดช่องนี้ก็ดีกว่าเดิม อ่ะยาวไปเลยยาวไปเลยนี่คือเหรียญสิบบาท สองสีฮะรู้สึกจะหายากติดอันดับที่สามที่สี่ที่สี่ฮะนะก็ใครอยากได้ฮะ เหลืออยู่สองเหรียญเท่านั้นเองนะฮะคลิปนี้ปอปาไม่พูดราคาแล้วนะฮะ จะได้พูดคุยเรื่องอย่างอื่นกันบ้างเชื่อว่าทุกคนก็ต้องไลน์มาถามกันอยู่แล้วฮะแล้วราคาก็คร่าวๆตามท้องตลาดนั่นแหละนะก็อาจจะมีสูงมีต่ำกว่ากันอ่าห้าบาทสามบาทเจ็ดบาทหรืออาจจะสิบบาทอะไรประมาณนั้นก็อ่ะใครอยากได้ฮะใครอยากได้สำหรับเหรียญสิบบาทหายากปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โอเคเนาะ อ่ะต่อมาก็เป็นเหรียญสิบบาทเช่นเดียวกันปอปาจะเรียงเป็นแถวแถวไว้ให้เนาะก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามฮะแถวนี้ ไม่มั่นใจว่าภาพพอมองเห็นหรือเปล่าท่านผู้ชม อาจจะลางๆนิดนึงเนาะ นี่คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบทบเทียท่านผู้ชม สามสิบสี่ผ่านไป อ่าเริ่มใหม่ดีกว่า นี่คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามฮะ ห้าสิบสามฮะใครอยากได้เนาะใครอยากได้ก็มีกันอยู่ประมาณราวๆสักอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดประมาณแปดเก้าเหรียญ แปดเก้าเหรียญสำหรับคลิปนี้นะฮะ ครับสำหรับ อี พี นี้อ่ะใครอยากได้ก็ไลน์กันเข้ามานะฮะ ราคาก็น่าจะอยู่กันที่ท่านท่านประมาณสัก ปอปาว่าไม่น่าจะขาดสามสิบบาทนะฮะ ไม่น่าจะขาดสามสิบบาทล้านกว่าเหรียญอ่ะล้านกว่าเหรียญอืมจบแล้วเนาะต่อมาก็ลองมาพูดถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่กันสักนิดนึงนี่ฮะ เมื่อก่อนท่านผู้ชม พบเจอกันมากฮะอยู่ในระบบหมุนเวียน จากเงินทอนเอ่ยจากอาห้าง ห้างสรรพสินค้าเอ่ยฮะเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ปอปาจะมาทำ อี พี มาเปิดเป็นช่อง YouTube เนี่ย พบเจอกันค่อนข้างมากฮะบรรดาเหรียญประมาณนี้นะฮะ แต่พอปอปามาทำช่องเป็นช่องซื้อขายนี่ก็ทำให้เหรียญเหรียญนี้นั้นมีราคาพุ่งสูงเกินหน้าเหรียญถึงแม้ว่าจะยังไม่มากนักแต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีฉะนั้นใครอยากได้ฮะไม่น่าจะเกินเหรียญละยี่สิบบาทนะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โอเคเนาะนี่ก็ปีสี่สิบฮะปีสี่สิบ ก็ปีสี่สิบก็มีอยู่ไม่มากสักเท่าไหร่เนาะบางคนใครที่อยากเก็บสะสมบางคนนะก็ลองไลน์เข้ามาฮะไลน์เข้ามา แล้วก็อย่าทิ้งช่วงไว้นานนะปอปาปอปาแนะนำในการไลน์เข้ามาจองเหรียญเนี่ยอย่าทิ้งช่วงไว้นานนะถ้านานไปเนี่ยคือจองเสร็จปั๊บที่จริงแล้วเนี่ยมีมีอีกบางคนบางท่านเขารอคิวต่อที่ที่จะพร้อมรับเหรียญฉะนั้นก็ ใครนะฮะใครที่ไลน์เข้ามาถ้า ถามราคาเหรียญและตกลงจำนวนแล้วนะก็จัดการตามหน้าที่ให้จบไปตามน้องแอดมินเขา เล่ารายละเอียดให้ฟังฮะถ้าจองทิ้งไว้นานหลายชั่วโมงเนี่ยทางเราก็คิดว่าอ่าคงมาถามเฉยๆจองเล่นเฉยๆเราก็จะปล่อยให้เจ้าต่อไปอันนี้ทำความเข้าใจนิดนึงนะฮะบางคนย้อนกลับมาก็อ้าวผมจองแล้วฉันจองแล้วอะไรประมาณนั้นแต่ก็ฟังนิดนึงนะฮะถ้าจองข้ามเป็นชั่วโมงไปเนี่ยเพราะว่ามีคนคอยคิวอยู่ด้านหลังอยู่แล้วโดยเฉพาะเหรียญที่หายากติดอันดับท่านผู้ชมไม่ควรจะจองนานแล้วก็ทางร้านเราก็ ไม่ปล่อยให้จองนานประมาณนั้นเนาะก็อย่าซีเรียสนะคุยกันแบบสนุกแล้วก็จับเป็นข้อมูลไปคำนวณไปคิดช่วยกันเอาเนาะเมื่อกี้ถึงไหนละถึงไหนละปีสี่สิบใช่ไหมอ่ะเราก็มาปีห้าสี่โอเคเนาะนี่ฮะใครอยากได้นะใครอยากได้ก็เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งาน ผ่านการใช้งานใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามา ถามน้องแอดมินดูเนาะประมาณนั้นนะฮะท่านผู้ชมฮะ อ่ะมีอยู่กี่เหรียญเนี่ยสอง สี่ หก แปด แปดเหรียญฮะสำหรับเหรียญสิบบาทสองสีวาระฮะที่ไม่ซ้ำนะฮะมีอยู่แปดเหรียญท่านผู้ชมฮะ มีเข้ามาน้องก็ขายออกไปมีเข้ามาก็มีผู้มาจับจองออกไปวันต่อวันวันต่อวันฮะน้องเขาก็แทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยอ่ะไม่เป็นไรเนาะ ก็หน้าที่การงานฮะนี่คือเหรียญสิบบาทวาระ เหรียญสองสีนะฮะใครอยากได้มีอยู่แปดวาระไม่ซ้ำ ใครอยากได้ไลน์เข้ามานะฮะต่อมาฮะต่อมาอ่ะต่อมาก็เป็นเหรียญที่ปอปาเป็นช่องแรกที่ลองลองจัดทำโอเคเนาะก็ ผสมประสบผลสำเร็จนิดนึงอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะขอบคุณสำหรับใครที่ชอบสะสมเหรียญที่มีพระมหากษัตริย์คู่ ถ้าพูดผิดไปก็ขอประกาศประทานอภัยนะปอปาไม่เก่งราชาศัพท์ประมาณนั้น ไว้โอกาสหน้าปอปาจะค่อยๆศึกษาไปสำหรับเหรียญ รูปคู่ใช้คำว่ารูปคู่เนาะก็มีกันอยู่หนึ่ง สอง สามประมาณ สี่ ห้า เหรียญท่านผู้ชมอ่ะเนาะใครอยากได้ใครอยากได้ก็ไลน์มาพูดคุยกับน้องได้ ได้ตลอดเวลาโอเคเนาะหลังจากคลิปจบ ช้าบ้างเร็วบ้างก็อืมอภัยกันเนาะท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญ ที่จัดอยู่ในวาระเด็ดๆนิดนึงก็คือน่าจะเป็นเหรียญกลมอันนี้อ่าโรงพยาบาลกลางฮะนะโรงพยาบาลกลาง ประมาณนั้นอ่ะสภาพสวยๆวิงๆเลยใช้ได้อยู่ฮะสภาพนะเหมาะสำหรับการเก็บสะสมใครอยากได้เนาะก็ลองลองดูอ่ะลองดูเรื่องราคาก็ไปพูดคุยกับน้องแอดมิน น้องแอดมินดูอ่ะท่านผู้ชมฮะต่อมาก็อ่ะมีอยู่เหรียญเดียวฮะมีอยู่เหรียญเดียวเป็นเหรียญที่สอบถามกันมามากพอสมควรสำหรับเหรียญ สิบบาทออมสินนะฮะสิบบาทออมสินเก็บซะตั้งแต่วันนี้นานไปนะท่านผู้ชมอาจจะ หาพบเจอได้ยากละเพราะว่าเหรียญที่ปอปาเอามาทำคลิปนำเสนอ ที่ที่จำหน่ายขายออกซื้อขายกันได้แล้วเนี่ย เป็น <coughs> เรื่องธรรมดาฮะ เดี๋ยวก็จะมีการเก็บจากนักสะสมทั่วประเทศสำหรับคนที่ชอบเก็บเหรียญสะสมเหรียญนะฮะต่อไปเหรียญเด็ดๆก็จะค่อนข้างหายากนิดนึง โอเคเนาะแล้วก็ มีกี่เหรียญเนี่ยสำหรับ เหรียญของเอ่อรู้สึกจะเป็น เจ้าฟ้าเพชรรัตน์หรือเปล่าฮะ ประมาณนั้นนะฮะเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ประมาณนั้นมีอยู่หนึ่ง สอง สามเหรียญท่านผู้ชมนะ สามเหรียญอ่ะปอปาจะไม่บรรยายสรรพคุณมากนะฮะก็ประมาณนั้นเนาะเพราะว่าเชื่อว่าแฟนรายการเป็นชาวนักสะสมอยู่แล้วเนี่ยรู้รู้พอๆกับปอปานั่นแหละว่าเหรียญนี้คือเหรียญอะไรประมาณนั้น อาจจะรู้มากกว่าปาด้วยอาจจะสะสมชอบเล่นเล่นเหรียญมานานเนี่ยก็มีความชำนาญประสบการณ์เยอะ อ่ะมีอยู่สามเหรียญฮะมีอยู่สามเหรียญใครอยากได้รีบไลน์เข้ามานะสภาพเนี่ยยังติดน้ำเงาแดง น้ำลุ้งอยู่เลยนะฮะติดน้ำลุ้งอยู่เลยก็โอเคดูเนาะลองดูลองดูอืมท่านผู้ชมฮะสุดท้ายปิดรายการกันด้วยเหรียญนี้ฮะอ่ะ น่าจะเป็นของ <coughs> พระพี่นางเธอฮะ แปดสิบพรรษาพระพี่นางเธอหรือเปล่า ปอปาคิดว่าน่าจะใช่นะฮะประมาณนั้นแปดสิบ อ่าน่าจะเป็นแปดสิบพรรษาหรือว่าแปดสิบสี่กันแน่เอ่ยปอปาท่านผู้ชมครับปอปาจำสองชนิดราคาเนี่ยสองวาระนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงโอเคนะถ้าพูดผิดไปก็ อืมไม่เป็นไรเนาะอ่ะประมาณนั้นนะฮะโอเคฮะก็อ่ะเดี๋ยว สอดส่องให้ดูนี่นะฮะท่านผู้ชมมีอยู่ <coughs> เหรียญเด็ดๆเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเหรียญ หกเหรียญนะฮะ ก็ใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาติดต่อเข้ามาใครที่ นิดนึงนะฮะเนาะ ใครที่เข้าไปในไลน์ของพิมพ์ พี จุด พี เอ สามสามสาม ตรงนั้นเนี่ยน้องเขาไม่ได้เข้าไปตอบแล้วนานมากนะฮะเพราะว่า ไลน์นี้เชื่อมโยงกับ โทรศัพท์ที่ปะปาถือทำคลิปอยู่นะฮะเพราะฉะนั้น ไลน์ปอพิมพ์ พี จุด พี เอ สามสามสาม เนี่ยปะปาแนะนำให้ยุติไลน์นี้ได้ก็ก็ดีนะกลับไปใช้ไลน์หน้าจอนะฮะ <coughs> ไปเพิ่มไลน์หน้าจอหน้าจอที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะเพราะว่าน้องๆทีมงานเนี่ยจะจะใช้ไลน์สอง สองไลน์นี้สองเบอร์นี้ตอบในการซื้อการขายโอเคนะฮะเนาะก็ ย้ายออกจากไลน์นี้ได้ก็ย้ายนะฮะเพราะว่าอืมจะเข้าไปตอบกันยากมากฮะเพราะว่าปอปาเปลี่ยนเอาไลน์นี้กับโทรศัพท์เครื่องนี้ ศึกษาตัดต่อคลิปวิดีโอช่วยอะไรประมาณนั้นโอเคนะเนาะ พยายามกลับไปใช้ไลน์หน้าจอฮะสำหรับคนซื้อคนขายจะเร็วมากบางคนก็ยังไม่รู้อืมก็ถามน้องว่าทำไมไม่ตอบสักที ทำไมไม่ตอบสักทีก็ปอปาจะค่อยๆบอกไปอะไรประมาณนั้น อืมจบแล้วเนาะรายการ <coughs> อี พี ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมปอปามาขายเหรียญท่านผู้ชมฮะบอกกล่าวนิดนึงนะฮะว่าทำไมปอปาถึงไม่กะไม่ประกาศจำหน่ายขายเหรียญ ปึ๊บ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 อะไรประมาณนั้น ทำไมต้องมีการพูดขั้นบ้างอะไรบ้างเนี่ยบางครั้งท่านผู้ชมฮะ ปอปาอยากจะบอกชนิดราคาบอกการเล่นหาบอกการนำเสนอเพราะปอปานั้นไม่มีเวลาที่จะนำเหรียญเหรียญเดียวมาพูดมากล่าวมาบอกจากจำนวนการผลิตการเล่นหาถึงไหนถึงไหนแล้วราคาเท่าไหร่บางทีนั้นถ้าปอปามานั่งบอกปอปาคิดว่า จริงๆท่านผู้ชมในความคิดของปอปาเนี่ยจับเหรียญเหรียญนี้มาทำคลิปเหรียญเดียวเนี่ยทั้งๆที่ก็เป็นเหรียญผลิตมากบ้างอะไรมากปอปาไม่อยากจะไปให้ข้อมูลเหรียญต่อเหรียญนะปอปาอาจจะนำเสนอขายแล้วก็พูดขั้นไปบ้างหลายคนบอกว่าปอปาพูดอะไรน่ารำคาญบ้างอะไรบ้างประมาณนั้นก็ไม่โกรธฮะไม่โกรธนะสำหรับใครที่อยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญก็อาจจะรู้กันไป ตรงนี้เลยคลิปนี้เลยคลิปอื่นเลยประมาณนั้นอ่ะโอเคเนาะก็จบละสำหรับการ เปิด อี พี ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมป.ปลามาขายเหรียญใครอยากได้เหรียญไหนก็ลองดูนะฮะ คอยติดตามชมนะคลิปต่อไปดูซิว่าป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญอะไรพยายามติดตามคลิปช่องของป.ปลานะฮะจะได้รู้ว่าป.ปลานั้นประกาศรับซื้อเหรียญอะไรมีหลายคนนะอ่าไปนำเหรียญอ่าวาระย่อยๆฮะมาถามว่าเหรียญนี้ซื้อไหมแสนหนึ่งสองแสนฮะอืมป.ปลานั้นคงไม่ได้ประกาศรับซื้อนะฮะเนาะเพราะราคาเหรียญเนี่ยที่ป.ปลาซื้อขายอยู่นะทั้งหกสิบเอ็ดวาระบางวาระเนี่ยมีราคาสูงสุดแค่ร้อยกว่าบาทเอง ร้อยต้นๆด้วยซ้ำหลังจากนั้นก็มาเป็นสิบสามบาทเอ่ยอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะป.ปลานั้นไม่ได้ติดตามข้อมูลราคาเหรียญหลักแสนฉะนั้นป.ปลาไม่ได้ประกาศรับซื้อ ก็ลองลองติดตามข้อมูลทิศทางนั้นดูนะฮะว่ามาจากทิศทางไหนคุณก็ลองไปไปเสนอขายกับกับทางทางนั้นเนาะแล้วเราก็จะไม่งงป.ปลาก็ไม่งงช่องอื่นๆเขาก็จะได้รับผลประโยชน์เหรียญละแสนสองแสนที่เขาประกาศรับซื้อไปประมาณนั้นนะฮะแต่ละช่องก็ซื้อขายของไม่เหมือนกันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ โอเคนะคลิปนี้จบละเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่สวัสดีครับ